สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูชนนะคะค่ะ วันนี้คุณครูชนนะคะจะพาเด็กๆนะคะ มาเรียนรู้เรื่อง ความหมายของการสื่อสารนั่นเองค่ะค่ะ ความหมายของการสื่อสารคือ การถ่ายทอดข่าวสาร ข้อมูล ประสบการณ์ ความรู้สึกจากผู้ที่ส่งสารไปยังผู้ที่เราต้องการจะสื่อสารด้วยนั่นเองค่ะโดยผ่านเครื่องมือต่างๆนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นการพูดนะคะ การเขียนนั่นเองค่ะ การสื่อสารนะคะ ระยะใกล้ๆนะคะ ก็จะมีการสื่อสารกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ เช่น เด็กๆอยากจะเข้าห้องน้ำนะคะ ก็บอกคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ การสื่อสารให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้รับรู้นะคะค่ะ แล้วก็การสื่อสารเด็กๆอยากดูโทรทัศน์นะคะ ก็บอกคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ นี่ก็เป็นการสื่อสารนะคะ อีกแบบหนึ่งนะคะค่ะ ต่อมาเป็นการสื่อสารทางโทรศัพท์นะคะ ที่ติดต่อสื่อสารในระยะไกลๆนะคะ เด็กๆ แบบข้อความนะคะ แบบสติกเกอร์นะคะ หรือว่าแบบอื่นๆที่เด็กๆอยากจะสื่อสารนั่นเองค่ะค่ะ เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้นะคะ ความหมายของการสื่อสารแล้วนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมทบทวนด้วยนะคะ ทบทวนคลิปวิดีโอด้วยนะคะ ทุกๆคลิปเลยนะคะ ที่คุณครูชนได้ส่งไปให้นะคะหมั่นทบทวนด้วยค่ะ และอย่าลืมรักษาสุขภาพ ให้แข็งแรงอยู่เสมอนะคะเด็กๆค่ะ จะได้มาพบเจอเพื่อนๆและคุณครูนะคะที่โรงเรียนนะคะ คุณครูชนก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ